เรามารู้จักเครื่องมือแถบนี้ก่อนแล้วกันนะคะ อันแรกก่อน นี้ อันนี้ก็คือ move to หรือว่าเครื่องมือสำหรับจับวัตถุนะ ป้าชมมักจะเรียกว่าลูกศรสี่ทิศ ถ้าเราใช้ภาษาไทยเราจะเข้าใจง่ายขึ้น <laughs> ป้าชมก็จะใช้ลูกศรสี่ทิศเป็นประจำเลยนะ จริงๆมันคือ move to นะ เรายังไม่มีวัตถุแต่เขาเขาก็จะจับ artboard นี้แทนเนาะ อากากบาทไปก่อน เราไปที่ตรงนี้ก่อน brush ตรงนี้ brush เนี่ย เราจะใช้บ่อยมาก อ่ะเราลอง เราลองก่อนนะ อ่ะ brush เนี่ย ตรงเนี้ย มันจะมี brush พื้นฐาน นี่อันแรกนี่พื้นฐาน อันที่สองคือปรับแต่งเอง อันที่สามคือออนไลน์ เห็นไหม มันก็พาเราออกมาข้างนอก จะใช้แค่อันนี้กับอันนี้สองอันเท่านั้นนะคะ ใช้ตอนตอนนี้ก่อน อันนี้สำหรับซื้อขายบัตรกัน ในพื้นฐานเนี่ยเขาจะให้บัตรเรามาอยู่สามร้อยแปดสิบเจ็ดบัตร ก่อนหน้านี้มันก็จะน้อยกว่านี้นะ เขาจะค่อยๆเพิ่ม อ่า ค่อยๆเพิ่มมาทีละบัตรสองบัตร บัตรที่ใช้บ่อย ป้าชมก็จะใช้ปากกา marker แบบแข็งนี่แหละบ่อยสุด เพราะอะไรคะ เพราะว่าหนึ่งมันคม ขอบมันคม เสมอต้นเสมอปลาย จริงๆมันปรับให้แหลมได้นะ เออ ทุกอันเป็นหมดแหละ ปรับหัวแหลมท้ายแหลมได้ แต่อันเนี้ย คือมัน อ่า ขอบเนี่ยมันก็จะคมกว่าอันไหน แล้วก็พอปรับให้ใหญ่สุดเนี่ย มันสามารถใหญ่สุด ใหญ่ได้สะใจอะ ใหญ่จริงๆอย่างเงี้ยนะ ถ้าเป็นบัตรอื่นอะ สมมุติเป็นหัวจุ่มแบบแข็ง อันนี้ลองเอาลองสีน้ำตาลดู ปรับใหญ่สุดนะ ใหญ่สุดมันได้เท่านี้เอง มันได้เท่านี้เอง เห็นไหม แต่ละบัตรเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติแตกต่างกัน อย่างอันนี้อ่ะปากกาดิจิทัลเลย เปลี่ยนสีก่อน ปากกาดิจิทัลนี่อ่ะแปะ ถ้าเราแตะ ถ้ามันมีหน้าต่างอะไรขึ้นมาแบบนี้นะ เราต้องการให้มันหายไป เราแตะตรงพื้นที่ว่างตรงไหนก็ได้นะ มันจะหายไป อ่ะทีนี้เราลองมาปรับใหญ่สุด นี่อันนี้ใหญ่ใหญ่สุดแล้วนะ นี่มันมันได้เท่านี้เอง มันได้เท่านี้ เห็นปะคะ ปากกา S Pen เนี่ยเขาจะมีตรงนี้ ตรงนี้ให้ ก็คือถ้าเราแตะ ถ้าเราอย่างเงี้ย ถ้าเราเอาปากปลายปากกาไปจ่อตรงไหนนะ เราจิ้มน่ะ แล้วเราก็เรากดไปด้วยนะ อ่ะ ทำงานสิลูก <laughs> เออ พอกดแล้วเห็นไหม มันจะ มันจะลบ มันจะอันดูให้เรา เห็นไหม เห็นไหม ถ้าเราจิ้มลงไปในพื้นที่ artboard เนี่ย มันจะทำงานให้เรา ถ้าเราไปจิ้มที่อื่นเนี่ย ถ้าเราเอียงอย่างเงี้ย เอียงออกเนี่ย แล้วก็กดมันจะไม่ไป ถ้าเรา ถ้าเราเจาะหัวแหลมไปตรงนี้ มันจะต้องให้ ให้เกิดตัวนี้นะ วงกลมกับกากบาทเนี่ย ปรากฏบนจอก่อนนะ มันถึงจะทำให้มันหายไปได้ อันดูได้เนาะ เห็นไหม